สวัสดีครับมาพบกับ TKrangers นะครับ ปิดลีก PVP เรียบร้อยแล้วนะครับ ruby ได้มาอยากจะเปิดหา Ranger หรือว่าเปิดเกียร์อันนี้จัดได้ตามสบายนะแต่อยากจะให้เก็บเอาไว้จะดีกว่านะครับเผื่อหลายคนเนี่ยอยากจะได้นะครับตัวแสงละมืดมาเสริมทีมนะครับ วันนี้เข้าเกมมายังไม่น่าจะมีอะไรนะ แสงละมืดนะครับกาชา Pick Up เนี่ยน่าจะเห็นนะภายในสัปดาห์นี้นะครับถ้าเขามีการแยกนะแยกกลางเดือนกับปลายเดือนเนี่ยผมว่าน่าจะเห็นภายในสัปดาห์นี้จะมาวันไหนเนี่ยรอลุ้นแล้วกันนะครับแต่ถ้าเกิดเขามารวมกันเนี่ยก็อาจจะเป็นช่วงปลายเดือนนะเพราะว่ากาชาธาตุยอดนิยมยังไม่มาเลยนะอันนี้ต้องรอดูนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ารูบี้ผมได้มาอีกเท่าไหร่นะครับหลังจากปิดลีก PVP เมื่อคืนสู้กันหนักมากครับ คือผิดคาดนิดนึงนะผมไม่คิดว่า จะเจอทีมที่แบบว่า ทีมที่มีตัวการบินนะครับอย่างแซลลี่นะครับแซลลี่หิมะ max นะผมเจอแซลลี่หิมะ max นะครับเพียบนะหลายสิบทีมเลยนะครับคือเหมือนเขาเอาทีมแบบโหดๆมาให้ผมเจอแล้วก็แบบสู้ไม่ได้นะครับตีไม่ทันนะ ดูคะแนนนะครับ 4,300 ยังไม่ติด top 100เลยนะหลายๆสัปดาห์นะครับมันอยู่ที่ประมาณ 4,200 นิดๆเนี่ยก็ติด top 100แล้วนะหรือ 4,300 ก็ติด top 100แล้วนะครับอันนี้เนี่ยคะแนนมันไปเกือบ 4,400 เลยนะเรียกได้ว่าสู้กันหนักมากครับอันดับจบ123ไม่เป็นไรครับก็ สู้กันใหม่ครับ รูบี้ได้มาครับเดี๋ยวไปเปิดกาชาเกียร์กันดีกว่า ก็ปั้น ผมปั้นเอ็ดเวิร์ดบินแม็กเอาจริงๆนะไม่เสียใจเลยนะครับมันทำให้ผมเนี่ยชนะหลายทีมได้ไวขึ้นนะครับแล้วก็บางทีมที่พื้นเนี่ยผมสู้เขาไม่ได้แน่ๆนะแต่ว่าตัวกันบินเขาคือหลายทีมเนี่ยจะเป็นแบบนี้ตัวกันบินไม่ max นะครับพอไม่ max ปุ๊บเนี่ยสู้ได้ทุกทีมครับแล้วก็ชนะแบบง่ายได้อยู่เหมือนกันนะ ฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวค่อยปั้นตัวอื่นมาเสริมนะครับ ขอเปิดกาชาเกียร์นะครับเป็นเกียร์อาวุธอยากได้อยู่พอดีนะ จัดไป400 ruby ขอมาสักชิ้นหนึ่งเถอะ เอามาเสริมทีมบ้างนะ มีน้องๆหลายคนบอกว่าพี่ช่วยเปิดเกียร์หน่อยอยากจะให้ ID นี้โหดๆครับ คือผมก็ค่อยๆปั้นไปเรื่อยๆนะ6ดาวครับมาแล้ว7น้อย ขอมาสัก1ชิ้นนะครับคือผมก็ค่อยๆปั้นไปเรื่อยๆนะครับ รองเท้าเตียวหุยพลังชีวิตก็ไม่เยอะสักเท่าไหร่นะครับ คือถ้ารูบี้พอจะเหลือนะครับก็ แบ่งมาเปิดเกียร์บ้างก็ได้เปิดอยู่เหมือนกันนะเนี่ยแต่พอเปิดแล้วมันเป็นแบบนี้ผมก็ หยุดนะครับหยุดนะครับเราไม่ดื้ออะไรมากมายนะ บทจะมาเดี๋ยวมันมาเองครับ เนี่ยครับมาเองจริงๆนะครับมาแต่5ดาวโอ้โห6ดาวก็ถือว่า ยังใช้ไม่ค่อยได้นะครับ ก็โอเคหน่อยได้รองเท้าเตียหุยเนี่ยอาจจะเอาไปใส่Ranger นะครับที่เอาไว้เล่น Stage Event นะครับ เดือนนี้ยังไม่ได้เล่นเลยนะ <laughs> Stage Event นะครับ โอ้ดูแล้ว มีภารกิจเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว มีคนบอกว่าจะสร้าง ID 7 ตอนไหนแต่เย็นๆนะผมไม่ได้แบบมีเวลาว่างขนาดนั้นนะครับ ต้องดูช่วงเวลาที่เหมาะสมด้วยส่วนใหญ่เนี่ยผมจะสร้างนะครับมีคนถามเยอะนะว่าสร้าง ID ตอนไหนดีที่สุดสร้างก่อนรอบ collabo จะดีที่สุดนะครับเพราะว่า collabo Ranger เนี่ยมันมีตัวเก่งแน่ๆนะครับน่าจะเกิน1ตัว อยู่ที่ว่าจะเก่งแค่ไหนเก่งระดับไหนนะครับ บางรอบนี่คือทำมาคู่กันเลยนะครับแบบควรจะต้องมี2ตัวอย่างเงี้ยแล้วแบบ max 2ตัวมันก็จะโหดมากอะไรประมาณนี้โอกาสเปิดได้ตัวดีๆมันง่ายกว่าแล้วก็มีตัวดีๆเยอะกว่านะครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าจะสร้าง ID ใหม่สร้างก่อนรอบ collabo นะครับคือถ้าเกิดผมจะสร้างเนี่ยผมจะดูว่าเดือนนั้นๆเนี่ยมันมีกิจกรรมอะไรพิเศษหรือเปล่าโดยเฉพาะการแจกเกียร์7ดาวอันนี้ผมถึงจะสร้างครับแล้วก็ กิจกรรมว่ามันมีแจกขนนกเยอะแค่ไหนนะครับ อันนี้ถึงจะสร้างนะครับ แต่อย่างนี้นะครับ จุกครับ เน่าอีกแล้วนะ โอ้โหนี่คือเพิ่มโอกาสใช่ไหมเนี่ย อ่ะก็จบนะครับคืออย่างที่บอกว่าผมก็เปิดไปเรื่อยๆนะถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้ครับเราไม่ดื้อนะครับ คือเราเล่นเกมนี้มานานเรารู้แล้วว่าเดี๋ยวอนาคตมันก็มีอะไรใหม่ๆมาเรื่อยๆนะแต่บทดวงมันจะเป็นแบบเนี้ยมันก็ต้องอดทนนะ น้องๆเล่นกันใหม่ๆนะครับ ต้องเข้าใจระบบเกมนิดนึงอ่ะมันเป็นกาชาบางคนอาจจะแบบเปิดแค่40แล้วได้อันนี้ก็ยินดีด้วยนะแต่อย่างของผมเนี่ยก็เปิดอยู่เรื่อยๆนะมีเกียร์7ดาวอาวุธชิ้นเดียวเท่านั้นนะครับนอกนั้นเนี่ย เกียร์7ดาวนะครับ เป็นเกียร์แจกฟรีหมดเลย ไม่มีเกียร์7ดาวชิ้นอื่นเลยนะเราก็ได้เปิดอยู่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวดูนิดนึงเดือนนี้เปิดเกียร์ไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย กาชาเกียร์ ฮะ เดี๋ยวนะ ผมเปิดเกียร์ไป2รอบเองเหรอเนี่ย โอ้โหยังไม่ได้เปิดเกียร์เลยนะ ID หลักนะครับเนี่ยเพิ่งจะได้เปิด2ครั้งเองนะ โอ้นี่มันเรื่องจริงหรือเนี่ยไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับว่าเพิ่งจะเปิดเกียร์ไม่เป็นไรก็เปิดไปแค่นี้แหละคืออย่างที่บอกว่า ID หลักเป็น ID เดียวนะครับที่ผมเนี่ยเติมเงินนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้เติมเยอะเดือนหนึ่งนี่ 1,500 สูงสุดนะส่วนใหญ่จะอยู่ที่ 1,500 แล้วผมไม่ได้เติมอะไรมากกว่านี้แล้วนะครับ อ่ะเกียร์เต็มนะครับก็ยังไม่ได้เล่น Stage Event อ่ะเดี๋ยวไปตะลุย PVP ให้ดูดีกว่าว่าทีมของผมตอนนี้เนี่ยมันแบบว่าถือว่าเล่นสนุกขึ้นนะ แต่ว่าก็ยังต้องคัดทีมอยู่นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเจอทีมที่แบบว่า โหดก็จะสู้ไม่ได้นะครับแต่ถ้าเกิดเจอทีมแบบเนี้ย แบบเนี้ยเราสบายแล้วเพราะว่า การบินซีรีส์ตัวบินเจอกันบินนะครับไปดูได้นะครับ อย่างทีมนี้เขาไม่มีตัวบินใช่ไหมเราก็ใช้ทีม A นะครับ คือเล่นสนุกง่ายเลยนะ แต่เมื่อวานนี้คือเราไม่เคยเจอทีมโหดๆแบบนี้มาก่อนนะครับคือเขายัดเซตโหดมาให้ผมอย่างเดียวเลยอ่ะคือสุ่มไปเนี่ย 80% นะครับเจอแซลลี่หิมะ max นะครับ โอ้โหโตบินนี่มันยื่นมือออกมานะยื่นมือออกมายิงเหรอไม่ใช่ครับพนมขึ้นมาแล้วกราบเท้าเลย กราบเท้าแซลลี่บอกว่าขอพี่เถอะ ไม่ไหวเลยครับบินไปไม่ถึงเนี่ยบินไปแค่นี้โดนยิงสอยร่วงหมดเลยนะครับ สู้ไม่ได้นะครับแล้วก็ Ranger ตัวอื่นเขาก็ max หมดเลยนะเกียร์ก็แบบ7 ดาวทั้งนั้นนะครับ สู้ยากจริงนะ ดูครับเขาใช้กันบิน2ตัวนะเขาใช้กันบินเป็น มูลธนูนะครับแล้วก็บอสป่าผีเอาไม่อยู่หรอกครับเมื่อวานผมตีพวกนี้เละเทะกระจุยหมดเลยครับบางทีมกันบิน max ครับมูลธนูก็สู้ไม่ได้เพราะว่าผมเอาทนายไป stun แนวหลังนะครับเจออัดป้อมเละเทะหมดเลยนะแต่เมื่อวานคะแนนมันสูงไปครับ แล้วก็ผมใช้เวลาเล่นแค่ประมาณ20 กว่านาทีนะเพราะว่าไปเล่น ID อื่นอยู่ด้วยนะครับเดี๋ยวมาลองดูทีมนี้นะครับมี มูลผีจีน max ครับ เดี๋ยวดูว่าเอาอยู่ไหมมูลผีจีน max นะครับ ถ้าพื้นเขาโหด ต้องใช้คำว่าเอาอยู่ครับเพราะว่าข้างหลังเขาจะสร้างกลุ่มได้นะครับ แต่ว่าทีมผมข้างล่างก็ถือว่าไม่ธรรมดาแบบนี้ผมว่าผมก็น่าจะพอได้อยู่นะเดี๋ยวมาดูกันครับ คือตัวกันบินเนี่ยเขาจะได้เปรียบตัวบินตรงที่ว่าเขาสามารถรับ buff นะครับจากตัวอื่นได้นะครับดูนะครับ <coughs> ขออภัยครับ ดูนะว่ามันเอาอยู่ไหมนะครับมูลผีจีน max ทำไมผมถึงไม่ปั้นมูลผีจีน max ครับเพราะผมเห็นศักยภาพ <coughs> ขออภัยด้วยนะครับ มึงจะตื่นมานะ เนี่ย เอาไม่อยู่นะครับผมบอกแล้วว่าแม็กก็เอาไม่อยู่ เละนะครับสบายครับเจอทีมแบบนี้ เรียบร้อย เดี๋ยวเล่นจบค่อยไปดูเกียร์เขานิดนึงนะครับคือผมเจอมูลผีจีน max นะครับ เจอมูลธนู max ครับเจอบอสผี max นะครับตบเกลี้ยงหมดเลยนะแต่เจอแบบนี้นะครับ ร้องเจี๊ยกเลยครับโอ้โห โหดมากครับสู้ไม่ได้ครับ สู้ไม่ได้เลยนะ อ่ะมาทีมนี้นะครับ ตัวนี้ไม่ค่อยเจอ ตัวนี้เมื่อวานไม่เจอเลยนะครับมูลอวกาศนะครับอ่ะเดี๋ยวมาทดสอบให้ดูกันละกันนะ อ่ะเขามีตัวบินด้วยนะครับ ก็ต้องใช้ทีม5นะครับ คือส่วนใหญ่บินเนี่ยผมไม่ค่อยได้เจอตัวแม็กซ์สักเท่าไหร่นะครับ เจอน้อยอยู่เหมือนกันนะ ผมก็เลยใช้แค่ กันบินเวล140นะครับ กันได้นิดเดียว <laughs> ใช้คำว่ากันได้นิดเดียวนะ คือถ้า max เนี่ยโอเคหน่อยเกมเล่นเองนะครับเกมเล่นเองมันจะช่วยได้ <coughs> โอ้ยเช้ามานี่ เสียงยังไม่มานะเสียงยังไม่มานะครับ โอ้โหเละครับ แต่ตัวบินดูนะครับว่าตัวกันบินเอาไม่อยู่นะครับ ตัวกันบินเขาเนี่ย เอาของผมไม่อยู่นะครับแต่ว่าผมโดนความสามารถนะครับ อันนี้โดนความสามารถนะ ตายไหมเนี่ย จะเหลือไหมโอ้โหป้อมเราได้อยู่อย่าเพิ่งพัดนะอย่าพัดนะโอ้โหพัดครับ จบเลยครับ โอ้โหป้อมเราเกือบจะตีเขาแตกแล้วนะ อาสู้ไม่ได้ครับโอ้โหโดนติดความสามารถนะ 3-4 ตัวนะครับ อันนี้ขัดขวางผลิตแร่ธาตุนะครับ โอ้โหเละครับเจอทีมนี้ยังสู้ไม่ได้เลยนะโอ้แต่ป้อมเกือบแตกนะครับ โอเคอันนี้เรารู้แล้วนะครับว่าตัวมูลอวกาศเนี่ย ก็เอาไม่อยู่นะครับมูลอวกาศเจอตัวเอ็ดเวิร์ดบินแม็กซ์เนี่ยเอาไม่อยู่นะ แต่ว่าทีมข้างล่างเขาค่อนข้างจะ โหดเลยทีเดียวนะครับ คือทีมเมื่อกี้เนี่ยเขา combo ความสามารถเพียบเลยนะครับ ทีมนี้นะครับ combo โอเค3 combo ไม่ค่อยเท่าไหร่นะอย่างละ3 combo นะครับเห็ดพิษอามานะครับซาริฮิมะอันนี้เป็น combo ความสามารถเพิ่ม cooldown Ranger ซึ่งถ้า3ตัวเนี่ยอาจจะยังไม่โหดมากนักนะครับ ส่วนฝั่ง ขัดขวางผลิตแร่ธาตุนะครับมีอลิสติกินะครับจระเข้แล้วก็มูลดุยางอันนี้น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะ มาผมก็จะใช้ตัวบินนะครับไปตีนะครับ โอ้โหเละเทะเลยทีเดียวนะครับเจอทีมเมื่อกี้บอทค่อนข้างจะโหดมากแล้วออกมานะครับติดความสามารถ นะครับขัดขวางผลิตแร่ธาตุนะครับ คือถ้าเกิดเจอทีมแบบผมเนี่ยไอ้ขัดขวางผลิตแร่ธาตุนะครับจะติดโหดมากเพราะว่าเกียร์ผมเนี่ยมันไม่ค่อยได้ลดแร่เยอะมากนักนะครับลดแร่ส่วนใหญ่จะใช้ชิ้นเดียวนะก็คือเป็นการใส่เกียร์ลดแร่ธรรมดานะครับ คือถ้าเกิดเป็นบน top โหดๆเนี่ยเขาส่วนใหญ่จะเป็น combo ลดแร่นะครับหรือว่า super combo ลดแร่นะครับแร่ก็จะลดมาเยอะนะครับ ถ้า super combo นี่แบบว่า ลดกันใช้แร่กันแบบหลักสิบนะผมเคยทำคลิปให้ดูไปแล้วนะครับ อันเนี้ยอย่างเงี้ยทีมภาคพื้นนะครับเขาค่อนข้างจะโหดแต่ตัวบินตีป้อมหวานเจี๊ยบเลยนะครับนี่แซลลี่นะครับแซลลี่140เอาไม่อยู่ครับ เราทำคลิปซีรีส์ตัวบินกันบินให้ดูเนี่ยเพราะว่าอยากให้รู้นะครับว่าตัวไหนมันกันได้หรือกันไม่ได้นะ และก็ตามที่เห็นนะครับว่า อัดเละเลยทีเดียว ไม่ได้เกียร์มาก็ไม่เป็นไรครับเราปั้น Ranger นะครับ ทีมนี้ตัวบิน max นะครับอย่างนี้ก็สู้ไม่ได้ตัวบิน max นะครับการบิน max นะครับถ้ามีการบินอย่างเดียวไม่มีตัวบินเนี่ยอันนี้พอได้อยู่นะครับ เดี๋ยวมาเจอทีมนี้ถือว่าทีมภาคพื้นค่อนข้างจะโหดนะครับแต่ว่าไม่มี combo เลยนะครับถ้าไม่มี combo เลยเนี่ย ก็จะสบายนิดนึง เพราะว่าผมก็จะปล่อยตัวออกมายันได้เรื่อยๆนะครับถ้าบอทมันไม่ได้แบบโหดสุดๆนะครับ เราก็จะพอยื้อได้นะ เพราะว่าตัวเราก็มีหลายธาตุอยู่เหมือนกันนะครับ เนี่ยเดิมนะครับถ้าเกิดผมไม่มีตัวบิน max ครับทำไมผมไม่ใช้เบลล่า140นะครับเบลล่า140มันบินไปแป๊บเดียวก็ร่วงนะบินแป๊บเดียวก็โดนตีแตกเละเทะเลยนะครับผมถึงไม่ได้ใช้นะแต่เอ็ดเวิร์ดบินมัน max ครับ max ก็จะได้ทั้ง เรื่องของพลังชีวิตนะครับที่เยอะขึ้นนะแล้วก็ตีป้อมก็ค่อนข้างจะไวนะครับ โอ้โหจังหวะนี้เดี๋ยวผมยื้อก่อนเพราะว่าข้างบนให้เขาตีป้อมให้ได้แบบสบายที่สุดนะนี่ถือว่าข้างล่างบอทเขาโหดมากครับ บอทโหดจริงๆแต่ข้างบนก็ตีแตกครับ เรียบร้อย เนี่ย คือทำไม่เห็นเลยครับทำไมผมทำคลิปเอ็ดเวิร์ดบิน max เยอะนะครับมีหลายคนบอกว่าเฮอหรือเปล่าเนี่ยคือเดือนนี้ Ranger มันมีแค่2ตัวไง ต้องทำความเข้าใจนิดนึงนะครับว่าผมเนี่ยเป็นคนทำช่องนะครับต้องรีวิว Ranger และ Ranger เนี่ยมันออกมาแค่2ตัวเท่านั้นเองอะแล้วตัวที่มันดีที่สุดก็คือตัวบินนะครับการบินเมื่อกี้เห็นแล้วนะว่ามูลอวกาศ max นะครับก็เอาไม่อยู่นะครับมันตีป้อมเละเทะเลยนะครับ มาทีมนี้นะครับปิดท้ายกันด้วย มูลธนูนะครับ ไปลุยกันเลย แถวๆนี้บอกว่า สบายเลยครับถ้าไม่ได้เจอทีมที่โหดจัดนะครับ ทีมภาคพื้นแข็งแกร่งอย่างเดียว สู้ได้นะครับ แต่ก็เหนื่อยนะ ต้องรอดูโคโรโบ Ranger นะครับว่ามันจะมีตัวอะไรเจ๋งๆหรือเปล่าอย่างตัวกันบินนะครับคือผมแค่มองว่า เดี๋ยวมันคงจะต้องมีตัวที่การบินได้ โหดกว่านี้นะครับ อย่างมูลผีจีนเนี่ย status มันต่ำไปนิดนึงนะครับแค่นั้นเองนะถ้า status มันสูงกว่านี้สัก นิดนึงนะครับผมว่ามันจะดีกว่านี้ มาดูกันครับ ก็พอจากกันอยู่บ้าง เรียกได้ว่ามันไม่ปล่อยให้เราเข้าไปตีป้อมแบบสบายๆนะครับ มูลธนู 3-4 ตัวเปียงยิงเข้าไปเอามาดูกันครับเอ็ดเวิร์ดบินนะครับเหลือ 3-4 ตัวก็น่าจะชนะได้อยู่เหมือนกันนะ3 ตัวครับ เฮ้ยเขามีแซลลี่หิมะอ๋อเขาใช้2ตัวเลยนี่นาเพราะว่ารังแคติดหัวครับเห็นเลยครับจำได้ครับรังแคติดหัวนะ เฮ้ยเอาอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเอาอยู่แบบนี้ไม่ได้แล้วเราต้อง จัดอาวุธหนักก่อนนะครับ ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวป้อมไม่แตกเขาดันเราออกมาแพ้ได้อยู่เหมือนกันนะไปตีเขาหน้าป้อมแบบนี้แล้วเอาไม่อยู่นะครับ เขารวมตัวแล้วดันออกมาได้สบายเลยครับโอเคเรียบร้อยครับ โอเควันนี้เปิด กาชาเกียร์นะครับ เละเลยครับไม่ไหวนะ ID หลักนี่แบบ เหมือนโดนคำสาปยังไงก็ไม่รู้นะครับไม่เหมือน ID อื่นๆนะมันยังพอจะเปิดได้บ้างนะครับเดี๋ยวมาดู Ranger เขาสักนิดนึงนะครับ ทีมที่ผมแพ้นะครับนี่ตัวนี้แม็กเมื่อกี้เห็นนะว่าเอาไม่อยู่นะครับตัวบินเนี่ยสามารถบินเข้าไปตีได้สบายๆแต่ว่า Ranger ตัวอื่นนะครับถือว่าค่อนข้างจะ โหดเลยทีเดียวนะครับ ทีมนี้ที่ชนะ ง่ายๆนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ ส่วนใหญ่ทีมแถวนี้ผมพอจะสู้ได้บ้างแล้วนะ นี่ตัวนี้ทีมนี้ถือว่าค่อนข้างจะโหดครับโอ้โหเกียร์7ดาวนี่เพียบเลยนะเกือบอยู่เหมือนกันครับแต่ด้วยความที่ว่าเขาไม่ได้ใช้ตัวกันบินเลยนะครับแล้วก็ไม่มีตัวบินเนี่ย เราก็สามารถที่จะ เจาะเข้าไปได้นะครับไม่ได้ชี้นำนะตามที่บอกนะครับเอ็ดเวิร์ดบินแม็กซ์ครับแต่ผมมองว่ามันเป็นตัวช่วยที่ค่อนข้างจะดีที่ไม่แนะนำเพราะอะไรเราแอบกลัวนะครับว่าตัวเกมจะ nerf อะไรหรือเปล่านะครับคืออย่างตอนนี้ผมมองว่า buff เคลื่อนที่ไวนะครับ20 50 เปอร์ครับแล้วก็ลดแร่20 เปอร์เนี่ยมันทำให้ Ranger ยังใช้งานได้ดีมากๆนะในเดือนนี้นะครับมันก็จะตีป้อมศัตรูสบายๆเลยนะตัวที่มันสู้ไม่ได้จริงๆนะครับก็จะเป็นแซลลี่หิมะนะครับไม่ไหวจริงๆนะเจอแม็กซ์นี่คือไม่ได้ตีป้อมเลยแทบไม่ได้ตีป้อมเลยครับเจอหน้าปุ๊บมันสอยร่วงเลยนะครับผิดกับการเจอพวกมูลผีจีนอะไรอย่างเงี้ยแต่เราทำคลิปให้ดูเรียบร้อยแล้วนะครับว่า battle ตัวบินกับตัวกันบินแต่ละคู่เป็นยังไงนะครับโอเควันนี้ใครจะเปิดกาชานะครับก็ตัดสินใจให้ดีๆนะเพราะว่า pick up แต่ละมืดน่าจะมานะครับคือถ้าเกิดได้ตัว reset cooldown skill นะครับก็สามารถเสริมทีมได้เป็นอย่างดีนะครับโอเควันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ